พี่น้อง ผลงานการจัดส่งปี 2022 เท่าไหร่ปีนี้ มาดู หายไปครึ่งหนึ่งไปแล้ว ว่าไม่ขยันเหมือนเดิมเลย หายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่ขยันเหมือนเดิม ปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย ไม่ค่อยโพสนะไม่ค่อยได้เข้าไปโพสในกลุ่ม แต่ว่าก็ได้เยอะอยู่ สำหรับ35ออเดอร์ก็คิดเป็นตัวก็ประมาณ รวมๆกันนะ10 กว่าตัว ได้แค่นั้น ปีนี้ป่วยบ่อย ตั้งแต่เกี่ยวข้าวนะ ปวดหลัง นั่งนานไม่ได้แล้วก็ มาอีกรอบหนึ่ง ก่อนเกี่ยวข้าวอีกเจ็บหลังอีก ป่วยบ่อยแล้วมาล่าสุดนี้ ซุปเปอร์โบนัสนี่มาเป็นโรคหอบ หอบหืด แพ้ฝุ่นแพ้สีพวกนี้แหละ มันเตือนช่างมาตั้งแต่ต้นปีละ ช่างป่วยตั้งแต่ต้นปีเลย หลังจากเสร็จงานของ พี่นิรุตที่จังหวัดลำปางนะกังหันลมประดับ2ตัวตัว100ตัวใบพัด130 150นะ ก็รู้ตัวเลย น้ำตานี่ไหล อ่อนเพลียเหมือนคนเมาเหล้า เหมือนเราไม่มีแรงไม่กระชุ่มกระชวยนะนั่นแหละคือสัญญาณเลือกสัญญาณเตือนแรก ช่างก็โพสต์อยู่แต่ไม่ได้แบบกระหน่ำเหมือนในปีแรกนะปีแรกนี่70กว่าออเดอร์นะแต่ก็มีลูกค้าเข้ามาเอาอยู่นะอันนี้30นี่คือการจัดส่ง นี่ช่วงพักไปนี่ก็คือ เดือนมกรานี่ ได้2งานแล้วก็พักไปเลย พักไปช่วงหนึ่ง แล้วก็มาได้ช่วงพี่สุวรรณเปิดไอ้ แฟลตโฮมเนี่ย ได้เยอะอยู่นี่ เดือน2เดือน3เดือน4เดือน7เดือน9เดือน8เดือน9แล้วก็มาเดือน 11 3-4 งาน แล้วก็ส่งท้าย3งาน30กว่าออเดอร์แล้วก็ มาเข้ามารับด้วยตนเองก็เยอะอยู่ แต่ว่าของเก่าก็มีอยู่นะพวกใบพัดไอ้ถ้าเราไม่ได้ก็จะเป็นพวกตัดใบก็ยังทำได้อยู่ผ่าตัดมอเตอร์ถ้าใครมี ส่งมาให้ทำก็ได้อยากได้แบบไหนแบบ โครงสร้าง ลอง test เมื่อวาน2-3 วันก่อนลองเชื่อมดู โอ้แพ้ ยังไม่หายเลย รู้สึกว่าหายใจหอบเลยอะแพ้แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยเหนียวคอทั้งคืน ยังแพ้อยู่ ขนาดช่างไอ้สต็อปเผาถ่านไปร่วม3 เดือนแล้วเด้ ว่าหนักอยู่พี่น้อง ไม่คิดว่ามัน จะแพ้นะ คือร่างกายมัน ทำได้อยู่แต่ว่าคงจะ ไม่ได้กระหน่ำมากเหมือนเท่าก่อนนะ คือ ถ้าลงไปขายในกลุ่มนี้ ได้เยอะอยู่ว่าตรงแหล่งตรงนั้นคือ เป็นตลาดเลยนะ แต่ถ้าอยู่ในช่องของตัวเองเฟซหลัก ก็ไม่เท่าไหร่พี่น้อง นานๆก็จะมีคนมาเห็นที YouTube อย่างเงี้ย นานๆก็จะไม่เห็นที ก็จะทำเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าช่างก็จะ ปรับเปลี่ยนไปแนวทางแบบว่าจะเอาไปขายใน Shopee ใน Lazada เป็นพวกมอเตอร์เป็น เล็กๆน้อยๆนะเริ่มพอสุขภาพหายไปก่อนนะปีนี้นะ ปีนี้ก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยแหละ ดีนะมันได้ของมาเยอะแล้วนะเครื่องไม้เครื่องมือก่อนที่มันจะมาเป็นนะใบก็เราไว้เพียบอยู่ยังพอที่จะ ตุนเป็นเงินกลับคืนมาหาช่างได้นะ ปีนี้ได้ของครบอยู่ ถ้า ปีก่อนปีนี้ก็จะเป็นเก็บเป็นเงิน แล้วก็ save สุขภาพตัวเอง นี่เสียงเปลี่ยนเลย เชื่อมไป 2-3 วัน ทำมานี่แหละ ทำไอ้5 ใบนี่แหละ นะเผื่อใครอยากได้ก็ ทำให้ได้อยู่พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ ได้อยู่ แต่ว่า ไม่รู้มันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะน้อยลงนะ <laughs> ช่างก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เหมือนปีก่อนเลยปีก่อนในช่างกันนำเลยเด้ ทั้งโพสต์นะ ช่องไหนไปหมดนะกลุ่มไหนไปหมดกลัวแต่ไม่ได้ขายเนาะด้วยความว่ามันไม่มีนะ พอปีนี้มารู้ว่าสุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ ช่างก็เบาๆลงมา เบาๆลงมา ก็ไม่ค่อยเข้าไปโพสต์ในกลุ่มมาก บางกลุ่มเขาก็ไม่ให้ขาย เราก็ออกมาไม่เป็นไรก็ ให้คนอื่นเขาขาย พอเราขายของนะถึงเราจะเผยแผ่เอาความรู้ไปแลกเปลี่ยน ก็มีแต่ว่าเขาก็บางกลุ่มเขาก็ไม่เข้าใจ เขาก็คิดว่าเราขายอย่างเดียวนะเขาจะห้ามแบบพ่อค้าแม่ค้านะ แต่ถ้าเป็นแบบ ถ่ายไปอวดกันอันนู้นไอ้นี่พูดคุยกันนี่เขาให้อยู่เป็นบางกลุ่มนะแต่ว่าถ้าเป็นรู้ว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่เขาก็จะ ห้ามเลยนะแต่เขาไม่บล็อกหรอกแต่เขาจะไม่อนุมัติคลิปนะ ก็หลายกลุ่มอยู่ ที่ช่างก็ ขาดโอกาสในการเข้าไป present งานนะ ไม่เป็นไร คือมันมี เจ้าของเจ้าถิ่นนะเราต้องเข้าใจตรงนี้เขาเปิดกลุ่มมานี่เขาก็เพื่อเขาขายของเขาแหละ แต่ถ้าใครอยากติดตามช่างก็มีกลุ่ม ของช่างนะ สร้างกังหันลมกับช่างลอตโต้แล้วก็เป็นเพจ ลอตโต้95นะ ก็ ถ้าติดตามหลักๆก็คือช่อง YouTube เนาะมันมีทุกอย่าง ทำได้ก็ทำใช้เองเลยนะถ้าใครไม่มีเวลามีเงินก็ซื้อช่างก็ได้นะแต่ก็ยังทำอยู่ นอกจากงานเกษตรก็ช่างก็เล็กๆน้อยๆนะ คือได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละรู้สึกว่า มันมีขีดจำกัดก็คือสุขภาพนี่แหละ มันมีสีมียูรีเทนเนี่ยเพราะว่าช่างก็เผาถ่านมาร่วม4 ปีนะ ก็เลย จะแพ้ตรงนี้ลำมาก นอนดมควันดมอะไรนี่นะ ก็เลยยุติบทบาทไปเรื่องเผาถ่าน ไม่ได้ทำคลิปฮาในช่อง YouTube ให้ FC ดูแล้ว FC <laughs> เผาถ่านเยอะในช่อง YouTube <laughs> หลักๆก็คือคนชาวบ้านพื้นบ้านนะ ส่วนน้อยที่จะมี FC กังหันลมมีก็มีไม่เยอะไม่เหมือนใน FC เผาถ่านนะครับ เป็นที่รู้กันว่าในช่อง <laughs> ของช่างลอตโต้ช่อง YouTube เนี่ยก็เผาถ่าน <laughs> TikTok ก็ลงอยู่แรกๆนะแต่มันไม่ได้เป็นคลิปยาวนะถ้าใครอยากได้ อยากทำเองอยาก ได้ความรู้เป็นแนวทางก็ ในช่อง YouTube นะไอ้เรื่องทำกังหันลมถ้าใครไม่มีก็เวลาก็จ้างก็ได้นะครับทำหมดนะทั้ง ชุดเล็กชุดใหญ่ ใบเบยนี่ช่วงนี้ใบมันเยอะอยู่ ก็พอ อาจจะ ทำให้อาการทุเลาลงไปหน่อยนะวันที่11นี่หมอก็นัดไปดูอาการ ก็จะบอกว่าแพ้ ก็ลอง test การทำงานดูแล้วก็ คิดว่ายังเบาๆไปก่อน <laughs> โหไม่ได้ เลยนะพี่น้อง ช่างก็ ยังไม่แก่มากหรอกแต่ว่าคนไม่ค่อยแข็งแรง นะ ถ้าใครอยากสนับสนุนผลงานก็ อีกส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตก็จะมีเรื่องงานประเภทนี้แหละนะ งานกังหันลมนะครับ ก็เผยแผ่ไปเพื่อให้น้องๆนักเรียน นักศึกษาเขาดูนะให้เขาเอาไปทำใช้เอง เผื่อใครทำได้ก็ทำเผื่อใครไม่มีเวลามีเงินก็ สนับสนุนผลงานของช่างได้นะเยอะอยู่ยังเยอะอยู่นะครับ งานเหล่านี้ โอเคครับผมขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับ ขอบพระคุณ FC ที่รับชม มาโดยตลอดนะ เป็น คอมเมนต์กดไลค์กดถูกใจให้ ช่างลอตโต้ก็ขอบพระคุณมากๆมาณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ